สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ครัวอร่อยแบบบ้านๆค่ะ วันนี้มาในเมนูผัดซีอิ๊วค่ะ ผัดซีอิ๊วยังไงให้อร่อยนะคะ วันนี้ก็เป็นผัดซีอิ๊วใช้เส้นใหญ่ แล้วก็ใช้เป็นเนื้อหมูค่ะ วันนี้ก็มาพร้อมกับวิธีการทำนะคะ ว่าจะทำยังไงให้ผัดออกมาอร่อย แล้วมีเคล็ดลับง่ายๆค่ะ แล้วก็ทำง่ายจริงๆ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เดี๋ยวเราไปดูวัตถุดิบและวิธีทำกันค่ะ วัตถุดิบอย่างแรกเลยก็คือเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูวันนี้แอดมินใช้เป็นเนื้อหมูก้อน แล้วก็หั่นเองค่ะ เป็นเนื้อหมูสันนอกค่ะ หั่นให้บางๆนะคะ แล้วก็ปริมาณที่ใช้วันนี้จะใช้อยู่ที่ สองร้อย กรัมค่ะ หรือว่า สอง ขีดนั่นเอง แต่วันนี้แอดมินจะไม่ได้ทำเป็นหมูนุ่มนะคะ เพราะว่าส่วนตัวไม่ชอบค่ะ ก็เลยวันนี้จะทำเป็นผัดแบบหมูธรรมดาธรรมดาค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าไว้โอกาสหน้าจะมาทำให้ดูค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือคะน้า วันนี้เราใช้คะน้าที่มีก้านอวบๆอิ่มๆเลยค่ะ ใช้อยู่ที่หนึ่งต้นค่ะ และขั้นตอนนี้เดี๋ยวเรามาหั่นคะน้ากันก่อนค่ะ ผัดซีอิ๊วที่ทุกคนมักจะรู้จักกันก็คือจะต้องใส่คะน้าแล้วก็จะต้องใส่เป็นเส้นใหญ่ เดี๋ยวนี้ก็จะทำหลายแบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวุ้นเส้นเส้นเล็ก หรือไม่แม้กระทั่งเส้นหมี่ก็ได้ค่ะ แล้ว วัตถุดิบสำคัญที่ขาดไม่ได้ก็คือคะน้าที่เรากำลังหั่นอยู่นี่นั่นแหละค่ะ เราจะต้องนำคะน้าไปหั่นก่อนอย่างแรกค่ะ หั่นเรียบร้อยแล้วเราก็จะนำไปล้างน้ำค่ะ ไปล้างน้ำให้เสร็จเรียบร้อย เราก็จะนำคะน้ามาวางไว้ที่กระชอนแล้วก็ให้น้ำนะคะสะเด็ดออกลงไป คะน้าจะได้ไม่ต้องติดน้ำ แล้วพอเวลาผัดผัดซีอิ๊วของเราก็จะไม่แฉะค่ะ เดี๋ยวเราก็จะทิ้งไว้ตรงนี้นะคะ ให้คะน้าสะเด็ดน้ำค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป ขั้นตอนนี้ที่เราจะใช้ก็คือใช้เป็นเส้นใหญ่ เส้นใหญ่เดี๋ยวนี้นะคะ เขาก็จะเป็นเส้นใหญ่ๆแบบนี้เลย เป็นแผ่นๆใหญ่ๆ เพราะฉะนั้นเราจะต้องนำมาตัดเส้นใหญ่ให้เป็นเส้นๆแบบนี้ก่อนค่ะ จะไม่นำไปผัดเลยนะคะ ที่ซื้อมาแล้วใหญ่ๆ เราจะต้องนำมีดหั่นก่อนค่ะ ก็หั่นให้เหมือนที่แอดมินหั่น หั่นก็จะหั่นเป็นแบบนี้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปค่ะ ก็คือกระเทียมสับค่ะ วันนี้ใช้อยู่ที่สี่กีบ แล้วก็สับให้เป็นแบบนี้ และวัตถุดิบต่อไปก็คือไข่ไก่ วันนี้ใช้อยู่ที่สองฟองค่ะ มาเริ่มในการผัดซีอิ๊วกันเลยค่ะ เริ่มจากการตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยค่ะพอน้ำมันเริ่มร้อนแล้วค่ะ จากนั้นเราก็ใส่กระเทียมลงไปเจียวไปผัดเลยค่ะ ขั้นตอนนี้ก็จะต้องผัดให้ อ่า ให้เขาหอม แล้วก็ให้เขามีสีที่สวยงามค่ะ และขั้นตอนต่อไปค่ะ ใส่หมูลงไป แล้วก็ผัดต่อค่ะ ขั้นตอนนี้เราก็ผัดไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าหมูจะสุกค่ะ และตอนนี้หมูก็เริ่มสุกแล้วค่ะ เราก็จะใส่ไข่ไก่ลงไปค่ะ ปริมาณวันนี้ก็ใช้ทั้งหมดสองฟองก็กำลังดีค่ะ และต่อไปเราใส่เส้นใหญ่ลงไป และเดี๋ยวก็จะปรุงรสชาติเลยค่ะ ที่ขาดไม่ได้ก็คือซีอิ๊วดำ ก็ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ตามด้วยซอสหอยอีกหนึ่งช้อนโต๊ะ แล้วก็ซีอิ๊วขาว จากนั้นก็เติมน้ำตาลลงไปเล็กน้อยค่ะ ใส่สักสองช้อนชา จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ส่วนใครที่ชอบเป็นผงชูนะคะ ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะ ถ้าชอบความนัวๆ จากนั้นก็ผัดต่อเลยค่ะ ผัดคลุกเคล้าให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากัน ไฟที่ใช้ก็ใช้เป็นไฟแรง หรือว่าใช้เป็นไฟกลางก็ได้ค่ะ ขั้นตอนต่อไปใส่คะน้าลงไปค่ะ ที่บอกก็คือคะน้าเป็นอะไรที่สุกง่ายมากๆเลย ผัดกบไปกบมาสักแป๊บหนึ่งค่ะ ก็จะสุกแล้ว แต่ถ้าเกิดว่าเราปล่อยให้สุกมากจนเกินไป คะน้าก็จะไม่อร่อย สีสันก็จะไม่สวยค่ะ ก็คือล้างเสร็จแล้วต้องเอาไปสะเด็ดน้ำเพื่อที่เวลาเราใส่ลงไปเนี่ย น้ำไม่มีติดอยู่ที่คะน้า ผัดซีอิ๊วของเราก็จะไม่แฉะค่ะ ตรงนี้ถ้าเราผัดไปเรื่อยๆนะคะ เห็นว่าสีสันยังไม่สวย อยากจะเพิ่มเป็นซีอิ๊วดำไปอีก ก็ใส่ซีอิ๊วดำลงไปอีกได้ค่ะ จากนั้นก็ผัดต่อค่ะ ก็ส่วนในปริมาณวันนี้ก็จะใส่เป็นซีอิ๊วดำอยู่ที่หนึ่งช้อนโต๊ะกับอีกครึ่งหนึ่งค่ะ ผัดไปให้ไม่ไหม้สักนิดนึงก็ได้ค่ะ เพราะว่าบางคนก็ชอบกลิ่นไหม้ที่ติดกระทะค่ะ มันจะมีความหอมมากขึ้นค่ะ และผัดซีอิ๊วของเราก็เสร็จแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้ค่ะ วันนี้แอดมินจะไม่จัดเสิร์ฟนะคะ แล้วนี่แหละค่ะก็เป็นอันเสร็จแล้วนะคะ กับวิธีการทำผัดซีอิ๊วหมูค่ะ ก็ใครที่ชอบปรุงรสชาติใส่น้ำส้ม หรือว่าจะมีเป็นมะนาวบีบ แล้วก็หวาน แล้วก็เค็มเติมได้อีก แล้วก็มีพริกป่นด้วยค่ะ ใครที่ชอบในการปรุงรสชาติก็จัดเต็มที่ได้เลยค่ะ เป็นยังไงบ้างคะกับคลิปนี้และเมนูนี้ และก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยค่ะ วันนี้แอดมินจะต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ